โอ้โหกินผัดผักเหรอ อร่อยไหมลูก อร่อยไหมอ๋อไหนพูดผักเปล่าๆสิ
爸爸。
เปล่าๆผักเปล่าๆไหนพูดผักเปล่าๆสิ ครับเอาตักเลย ตักกินเลยลูก อ๋อ อย่างนี้นะ อือหือยำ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  อร่อยเหรอ เอ้ย อ่ะกินน้ำอ่ะเคี้ยวเคี้ยวให้หมดแล้วกินน้ำ อ๋อเก่งจังเลยอ่ะกินน้ำดู อ่ะกินน้ำกันโอ้โหสดชื่นให้ดูด้วยนะ เก่งจังเลย กินผัดผักด้วย